ไปดูผู้บริหารหงส์ไทยนะครับแจงโรงงานที่เมื่อวานอย.บุกไปจับในพื้นที่ของสมุทรสาครและบางแวกในพื้นที่เขตภาษีเจริญยึดของกลางได้กว่าสองล้านชิ้นคุณผู้ชมมูลค่ากว่าสองร้อยล้านบาททางเจ้าของก็ยืนยันว่าจุดที่ไปจับเป็นเพียงแค่สถานที่ติดสติกเกอร์เท่านั้นนะครับแต่ว่ายาดมสูตรที่สองที่ก่อนหน้านี้อย.ระบุว่ามีค่าจุลินทรีย์ใช่ไหมอ่าเกินค่ามาตรฐานเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับได้ผลิตในโรงงานที่ได้รับอนุญาตแล้วทั้งหมดนะครับช่วงเช้าวันนี้คุณธีรพงษ์ระบือธรรมครับผู้ก่อตั้งและเจ้าของบริษัทสมุนไพรไทยหงส์ไทยบอกว่าอยากให้หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นอย.หรือว่าหน่วยงานใดก็ตามที่ดูแลเกี่ยวกับการผลิตหรือว่าทำธุรกิจในด้านนี้รวมทั้งบรรดาสื่อมวลชนได้ลงมาดูพื้นที่จริงนะครับว่าโรงงานหงส์ไทยที่บอกว่าเถื่อนนั้นเป็นโรงงานที่ตัวเองนั้นตั้งใจสร้างขึ้นมาให้มีความสะดวกสะอาดปลอดภัยและมีพื้นที่เพียงพอต่อการตั้งเครื่องจักรเพื่อให้สามารถพัฒนาคุณภาพของสินค้าได้ดียิ่งขึ้นและที่โรงงานเมื่อวานที่ไปบุกจับนะครับยังไม่ได้มีการเริ่มผลิตยาดมสูตรสองที่จุดดังกล่าวนะครับเพียงแต่อยู่ระหว่างการขออนุญาตซึ่งคุณธีรพงศ์บอกว่าทำคนเดียวทุกขั้นตอนนะครับซึ่งเริ่มมาตั้งแต่เมื่อ
ค่ะที่อืม
ยี่สิบ ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันก็ยอมรับนะครับว่าเมื่อมีความต้องการสินค้าเพิ่มมากขึ้นก็ต้องมีการขยายกำลังการผลิตก็มีทั้งสิ่งที่ตนเองรู้และไม่รู้จึงอยากจะฝากหน่วยงานต่างๆนะครับเข้ามาช่วยเติมเต็มหรือว่าสนับสนุนในจุดที่ตัวเองกำลังขาดอยู่ขออย่าเพิ่งมากดขยี้เหยียบให้จมดินเพราะตัวเองมีความตั้งใจที่จะพัฒนาสินค้าชิ้นนี้นะครับให้เป็นสินค้าไทยเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยนะครับ
อืม นอกจากนี้นะคะผู้บริหารของทางหงส์ไทยก็ยอมรับว่าทุกสิ่งที่ผู้บริโภคได้รับรู้เป็นเรื่องจริงค่ะแต่ว่าขณะนี้กำลังสแกนทุกจุดเลยนะคะเพื่อหาวิธีแก้ไขให้ได้ดีที่สุดโดยได้รับความช่วยเหลือให้คำแนะนำจากสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติว่าหลักการผลิตหลังจากนี้จะต้องผ่านวิธีการฆ่าเชื้อคือเมื่อวานนี้ทางผู้บริหารก็ได้ไปที่สถาบันนี้ด้วยตัวเองนะแล้วก็ได้มีการนำล็อตที่ว่ามีปัญหาเนี่ยเอาไป
ครับ อ่าสองแสนชิ้นเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะสองแสน
อืม
กระปุกเนี่ยไปทำการฆ่าเชื้อนะคะว่าพอฆ่าเชื้อแล้วก็จะได้รับการยอมรับในระดับสากลจากสถาบันดังกล่าวเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยกลับมามั่นใจอีกครั้งหนึ่งว่าสินค้าทุกชิ้นของเราเนี่ยปลอดเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ